สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนส่องดินเนอร์วันเกิดแอฟ ทักษอรปีนี้จัดง่ายๆกับคนที่รัก วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาถือเป็นวันคล้ายวันเกิดของสาวคนดังแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ปีนี้สาวแอฟอายุครบ สี่สิบเอ็ด ปีแล้ว แต่ยังสวยหวานซึ้งชวนตะลึงไม่เปลี่ยน แถมอายุยิ่งเยอะความสวยก็ยิ่งปังขึ้นทุกวันสำหรับงานเลี้ยงวันเกิดปีนี้สาวแอฟยังจัดงานง่ายๆ กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวและคนที่รัก อย่างลูกสาวน้องปีใหม่คุณแม่คุณพ่อและเลขาส่วนตัว พร้อมลงภาพให้ชมกันทางอินสตาแกรมพร้อมระบุแคปชั่นว่า Family where life begins and love never ends ทานข้าววันเกิดง่ายๆปีนี้ คิดถึงคุณตาพี่หมีแอมดารินทาราอาลีนะคะท่านผู้ชมนะครับ มีความเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ